โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม New So ที วี วันนี้แล้วก็อยู่กับผม New กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีฟาร์มตังแบบรวดเร็วนะครับผม โดยตัวที่เราใช้ก็คือ Ball Queen เอ ยู นะครับผม Ball Queen เอ ยู นะเออ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาสอนวิธีฟาร์มกันนะครับผม อย่างแรกเลยครับผม คุณต้องหา Killer Queen เอ ยู กับ Ball Queen เอ้ย Ball Breaker มาฟิวชั่นกันก็จะกลายเป็น Ball Queen เอ ยู นะครับผม Killer Queen เอ ยู เป็น base Ball Breaker เป็น sup นะ มาเดี๋ยวเรามา restack กันก่อน แล้วก็ถ้าติด buff ได้ก็ยิ่งดีนะครับผม แต่ถ้าไม่ติด buff ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีฟาร์มแบบไม่ติด buff นะ อย่างแรกครับผมอัพ stack ของผม ผมเป็นเทลไมตี้นะ ผมจะอัพแบบนี้นะ stack อย่างแรก ให้ดูแลนสองร้อยอ่า special ห้าร้อย ที่เหลือลง power อันนี้แบบมี buff นะ ที่ต้องอัพ power โอเค เดี๋ยวเรา reset กันก่อนเลย อันนี้คือแบบมี buff นะ ถ้าไม่มี buff คืออัพแต่ special ไปเลย เอ้ย อย่าอัพ special มากด้วยล่ะ เพราะเดี๋ยวมัน เพราะเดี๋ยว Ultimate Dummy มันตายนะ เอาล่ะ ไป เราต้องไป Ultimate Dummy กันนะ เราจะฟาร์มไออ่ะเรามาเซตไอดัมมี่กันก่อน เดี๋ยวเราตัดไปตอนไอดัมมี่เลยนะครับผม เอาครับผมเราก็มาถึงไอดัมมี่กันเรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างแรกนะครับผมเราต้องไปดัน Ultimate Dummy ลงมาก่อนนะ อย่างแรกเลย อ่ะ ย้ำอีกครั้งนะว่าของผมใช้ Ball Queen เอ ยู นะ ไม่ใช่ Ball Queen ธรรมดานะ ผมตาขาวเลยนะ อย่างแรกเลยนะครับก็ดัน Ultimate Dummy มาผม สูตรฟาร์มนี้ฟาร์มไวมากเลยนะผม ผมฟาร์มไปแล้วได้ โอ้โห เยอะ ดูสังเกตเงินผมจากด้านล่างได้ ผมก็ใช้สูตรนี้แหละฟาร์ม โอเค เดี๋ยวเราต้องดันก่อนนะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนเราดันเสร็จกันเลยนะ โอเคครับผม เราก็ดันมาในลักษณะแบบนี้นะ นี่ให้ Ultimate Dummy มันอยู่ตรงกลางครับผม จากนั้นต่อไปทำไงก็กด skill R ใส่ Ultimate Dummy นะ นี่นะครับ ให้มันระเบิดรอบๆนี่ผม skill Ball Queen มันทำงานนะ ระเบิดแล้วมันระเบิดนี่ ระเบิดรอบๆมันอาจจะระเบิดไม่หมดนะ ตรงนี้ แต่นะมันก็ฟาร์มตังได้ดีอยู่พอเลยแหละ เอาละครับผมเราไปที่ต่อไปกันผมไปที่ Wood Dummy นะฮะ Wood Dummy ก็ ไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มที่ Wood Dummy ด้วย มันจะฟาร์มได้อยู่สี่ที่ นะ อันนี้ Wood Dummy ตรงที่แรกนะ ก็กด skill R เลย อย่ารอช้าระเบิดอย่างนี้นะ ต่อไปก็ไปตรงนู่น การฟาร์มนี้มันฟาร์มได้หลายที่นะผม แต่ว่าต้องมาเช็คทุกๆหนึ่งชั่วโมงเลยนะ ว่ามันจะหายหรือเปล่า มันจะ เอ เอฟ เค นานเกินสองชั่วโมงไม่ได้ ให้เช็คหนึ่งชั่วโมงดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวดีโอก็จะเกิดด้วยไง ใช่ไหมล่ะ เออ ทุกๆสามสิบนาทีก็ได้ แล้วแต่ ตอนเพราะตอนนี้มันคูณคูณสองนะ ไอ้คูณหนึ่งจุดห้าเออ นี่ครับผมก็ฟาร์มอีกที่ปุ๊บ ต่อไปครับผมที่สุดท้ายนะครับผม ที่สุดท้าย Log Dummy นะ แต่เราไป Log Dummy กันเลย Log Dummy นี่ก็คือฟาร์มได้ดีสุดแล้วทั้งหมดที่ฟาร์มมาผมได้ตังค์เยอะสุดแล้ว นะผม Log Dummy อ่ะ Ice Dummy มันได้ห้าสิบ Wooden Dummy มันรู้สึกว่าสามห้าไม่ก็ยี่ห้าแหละใครรู้คอมเมนต์ครับ แต่ Log Dummy เห็นว่ามันฟาร์มได้ดีอยู่ ผมแล้วก็ฟาร์มอยู่สี่ที่นั่นแหละ นี่ที่สุดท้ายแล้วอ่ะผมจะสอน แบบ ถ้าไม่มี buff อ่ะไม่มี buff คุณตั้ง auto click นะ ให้มันกดตัว T ไปเรื่อยๆ นี่นะตัว T <coughs> โอ้ยสเล เป็นเป็นหวัดนะ ตัว T ตัว T ก็กดตัว T มันก็ได้สามทีนะ ปกติ Log Dummy มันจะมีอยู่สี่ชุดหนึ่ง สอง ทางบนอีกอันนี้ฟาร์มได้สามชุด ถ้าปกติฟาร์มได้สามชุดนะ นี่ แต่ถ้าคุณมี buff แบบให้กดโพสนะ กดโพสแล้วมันก็จะแบบ กดผิด นี่กดโพสปุ๊บ เดี๋ยว Log Dummy มันก็จะโดนเด้งเองนะ เห็นนะ พอมันเด้งมันจะเด้งไปถึงทางล่างด้วย มันจะได้สี่ชุดเลย เห็นนะ นี่ก็ก็สำก็เนี่ยแหละครับผม การฟาร์มของผมโดยใช้ Bro Queen เอ ยู เอาแล้วผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม See you next time ครับผม ไปแล้วครับ
貴様。エクスペリエンスレクイエム。
真実に到達することは決してない。